อันนี้เป็นตัวอย่างของ สัญลักษณ์ NROI นะครับซึ่งแต่ละประเทศเนี่ยเขาจะ ออกแบบไปได้ต่างๆนะครับหลากหลายรูปแบบแล้วแต่เขาแต่จุดสำคัญที่จะต้องมีซึ่งเป็นระบุมาจากทางไอราก็คือตาชั่ง นะครับ ตาชั่งซึ่งแสดงถึงความเที่ยงธรรม นะครับ ความยุติธรรม ก็อันนี้คือในรูปที่เราก็มีการไปตัดสินในระดับนานาชาตินะครับใน แบบต่างๆระดับต่างๆที่ผ่านมานะครับ นี่อันนี้คือการไปร่วมที่ครั้งสุดท้ายที่ระดับเลเวล 4 ภาคพื้นทวีปที่มาเลเซียสิงคโปร์เป็นเจ้าภาพ นะครับเรามี RO ไทยเราไป 4 คนที่ไปร่วมตัดสินนะครับนี่คือครั้งล่าสุด ตอนนี้ก็ที่ World Shoot ประเทศกรีซในเดือนตุลาก็ยื่นไปคนหนึ่ง นะครับคือคุณศรีสินนี่แหละ แต่ว่า อยู่ใน standby อยู่เพราะว่าทางนู้นนี่ RO ที่ระดับ IRA เขาเยอะ เนื่องจากกรีซและยุโรปเยอะมากเพราะนั้นเขาอาจจะเข้าคนของเขาประเทศแถวนั้นก่อน นะครับ เพราะว่า อย่างที่ผมเรียนทราบว่าต้องการแต้มกัน นะครับต้องการแต้มกันเพราะนั้นเขาก็เอาคนในแถบนั้นเข้าก่อนเพื่อให้ได้แต้มระดับเลเวล 4ต่อไป เป็นเรื่องของทาง IRA การคงสถานะของการเป็นผู้ตัดสินระดับของ International นะครับเมื่อกี้ได้พูดถึงในสถาบัน NROI นะครับซึ่งมีระดับต่างๆเป็น RO ธรรมดาเป็น CRO แล้วก็ Range Master ส่วนทางของ IRA เขาก็เช่นเดียวกัน ระดับต่างๆตรงนี้นะครับแต่ว่ามันจะมีข้อ ปลีกย่อยคือข้อที่จะ รัดกุมที่แข็งขึ้นนะพูดง่ายๆแข็งขึ้นในการที่จะขึ้นมาในระดับนานาชาติได้ นะครับ อันแรกเลยก็คือว่าต้องเป็นสมาชิกของ สมาคมใน region นั้นๆของไทยเราก็คือ THPSA ที่ผมเรียนแต่ต้นนะครับต้องเป็นสมาชิกอันนี้ข้อนี้เนี่ยเป็นข้อสำคัญเลย นะครับสิ่งพื้นฐานอย่างนั้นต้องเป็นสมาชิกของ THPSA นะครับข้อ 2
ยังเป็น RO
ยังเป็น RO ต้องยังทำงานเป็น RO ของ NROI อยู่นะครับ เป็น RO หรือ CRO หรือ RO นะครับเพราะว่า ในการยื่นไปเนี่ยยังไงเขาก็ต้องให้ทาง Region Director เนี่ยผู้เป็นผู้เหมือนผู้อำนวยการของสถาบันผู้ตัดสินเนี่ยเป็นคนที่ รับรองอยู่ดีเพราะคนนี้ยังคงสถานภาพเป็นกรรมการผู้ตัดสินใน Region อยู่ นะซึ่งระดับใดระดับหนึ่งก็แล้วแต่เพราะว่าแต่ต้นเนี่ยบอกไว้แล้วว่าคือการคงสถานภาพคือปีหนึ่งต้องอย่างน้อย2แต้มรักษาสถานภาพนะครับอันนี้จะได้แน่ใจว่ายังเพื่อยังอัปเดตกฎกติกายังมีความสามารถในการตัดสินอยู่นะครับเพราะฉะนั้นนี่ต้องรับรองว่าเป็นยังเป็นทำงานเป็นหน้าที่อยู่ใน NRI Region นั้นๆอยู่ นะ ข้อ3ก็คือต้องมีแต้มสะสมอย่างต่ำนะครับอย่างต่ำ15 match point นะครับในการทำงานใน region นั้นๆเนี่ยเป็น RO หรือ CRO หรือ RM หรือว่า3แต่ว่า15แต้มหมายถึงว่าต้องเลเวล3หรือขึ้นไป นะครับ3ขึ้นไปคือ3 4 5นะครับถึงจะยื่นไปเป็น ILRA ได้ ตอนนี้ของเราเนี่ยมี ILRA ที่ได้รับการอนุมัติแล้วเนี่ยกรรมการผู้ตัดสินระดับนานาชาติได้ อยู่9คน แล้วก็รอที่จะขึ้น เป็น provisional อีก2คน นะครับซึ่งรอว่ามีแมตช์เลเวล3อีกครั้งหนึ่งก็คือยื่นเสนอไปคงได้ก็จะเป็น11คน นะ ข้อ4นะครับต้องมีความสามารถที่จะใช้ภาษาอังกฤษได้พอสมควร อย่างน้อยที่สุดก็คือสามารถจะ อ่าน state brief และตอบคำถามที่นักกีฬาถามข้อสงสัยในการวิธีการยิง นะครับได้ นะครับอย่างน้อยต้องใช้ภาษาอังกฤษได้ในระดับนี้ มันไม่ต้องถึงขนาดว่าพูดคุยจีบสาวนะครับไม่ต้องแต่ว่าคือเอาแค่ state brief เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยอ่านได้ชัดเจนนักกีฬามีถามอะไรตอบได้ นะครับแต่ถึงยังไงแล้วแต่เนี่ยในการเป็นRO ระดับนานาชาติของ ILRA เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือผ่านตรงนี้มาแล้วผมถึงจะเน้นเลยตั้งแต่ต้นเนี่ยคือแต่ต้นถ้าหมายถึงว่า3ปั๊บ RO ที่ทำงานในไทยเราเองเนี่ยผมจะ state brief ภาษาอังกฤษ พยายามบอกให้อ่านภาษาอังกฤษถึงจะมีภาษาไทยกำกับก็พยายามให้อ่านภาษาอังกฤษนักกีฬา จะได้อะไรอ่ะ ฝึกด้วยนะครับจะได้ฝึกที่จะทำเพราะเวลาไปแข่งต่างประเทศขึ้นมาเนี่ยก็ไม่มีใครมาตอบ บอกเป็นภาษาไทยเหมือนกันนะ Range Command ทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษหมดอยู่แล้ว ข้อ 5นะครับ อันนี้เนี่ยมันก็คือ ถ้าหากว่าผ่านการเป็น RO ใน Region ก็จะผ่านตรงนี้อยู่แล้วก็คือการที่จะผ่านการอบรม สัมมนาใน Level 1นะครับซึ่งจริงมันก็เป็นข้ออันเดิมอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็ โอเคข้อนี้ก็คือว่ามันจะมีในการที่ไป ยื่นขอเป็น RO ของระดับ AILA นะระดับ International ก็คือมันจะมีแบบฟอร์มตัวหนึ่งซึ่งเราจะต้องกรอกตัวนั้นแล้วก็บอกแบบ point บอกอะไรต่างเนี่ยยื่นไปทาง AILA ซึ่งนี่จริงแล้วเนี่ยทางสถาบันจะทำให้ เมื่อแต้มถึงแล้วต้องการขึ้นมาระดับนี้ก็คือว่าเดี๋ยวเราทำยื่นให้คุณ นะครับต้องกรอกแบบฟอร์มตัวนี้ส่งให้เขา นะครับ ต่อไปคือการรักษาสถานภาพเนี่ยข้อสุดท้ายนะครับ ใน1 ปี เมื่อได้เป็น RO ในระดับ AILA แล้วเนี่ยจะต้อง ลงตัดสินระดับเลเวล3อย่างน้อยปีนึงใน1ครั้ง นะครับอันนี้ผมถึงได้บอกตอนเรียนตอนต้นว่าเวลาเราจัดเลเวล3เพื่อนบ้านข้างเคียงเนี่ยขอเข้ามาเป็นกรรมการตัดสินด้วย นะครับเพราะว่าเขาไม่มีจัดมาเลเซียจะไม่มีจัดเลเวล3ใหญ่ๆนะครับเพราะฉะนั้น AILA ของเขาซึ่งมีอยู่ 4-5 คนเนี่ยก็จะขอเข้ามาเพื่อตัดสินตรงนี้ขอเรียกว่าท่านเรียกว่าขอค่าเครื่องบินออกเองค่าโรงแรมไม่ต้องจัดให้ขอเข้ามาตัดสินเฉยๆขอเข้ามาเสิร์ฟเฉยๆเพื่อเอาแต้มรักษาสถานภาพ นะครับเพราะว่าถ้าปีหนึ่งไม่ได้ตัดสินเลเวล3เลยอย่างน้อย1ครั้งเขาก็จะหลุดจากการเป็น AILA ต้องมาสะสมแต้มยื่นใหม่ นะครับอย่างในฟิลิปปินส์เนี่ยมันเขาไม่เดือดร้อนเลยว่าเลเวล3เขาจัดทุกเดือน นะครับสมาชิกของเขา 2,000 ตอนนี้ 3,000 คนละสมาชิก IPSC ของเขา แต่ว่าอย่างรอบด้านเราเนี่ยยังมาอาศัยแมตช์ของเราอยู่ ต่อไปเรื่อง stat นะครับเจ้าหน้าที่คิดคะแนนของ AILA ข้อ 1 2 ก็เหมือนเดิม นะฮะจะเป็นสมาชิกของ IPSC ใน region นั้นๆต้องเป็นสมาชิกของ NRI นะครับใน region นั้นๆต่อมาข้อ3นะครับก็คือต้องมีแต้มสะสม ไม่ต่ำกว่า15แต้มในการเป็น เจ้าหน้าที่คิดคะแนน Stat Officer นะครับ อันนี้ก็ดูจาก15แต้มนี่คือถึงเลเวล2นะครับหรือขึ้นไป นะครับและอย่างน้อยต้อง1เลเวล3 15แต้มเนี่ยคือต้องมีเลเวล3 1อย่างน้อย1ครั้ง นะครับที่เหลือนี่จะเป็นเลเวล2ก็ได้2 3 4 5ได้หมดแต่ว่าต้องมีอย่างน้อยเลเวล3 1ครั้ง นะครับ ข้อ4เช่นเดียวกันว่าต้องมีความสามารถใช้ภาษาอังกฤษได้พอสมควร นะเพื่อ ถึงแม้จะเป็นเจ้าหน้าที่ที่คะแนนที่อยู่กับคอมพิวเตอร์ก็แล้วแต่แต่ว่ามันจะมีการตอบคำถามมีสกอร์นี่หายสกอร์นี่หายจะต้องเอาใบสกอร์เนี่ยไปตามกับ RO ประจำ state อธิบายได้ว่าโอเคอันนี้มันอาจจะต้องเรียกนักกีฬาเดี๋ยวอยู่ต้องเรียกนักกีฬามา reshoot นะเพราะมันหาสกอร์ไม่เจอ อะไรพวกนี้ ต้องอย่างน้อยคือ communicate พูดจากับ RO ซึ่ง หลากหลายเชื้อชาติได้ ในระดับ นานาชาติ นะครับ แล้วก็ ข้อที่ 5 ก็เช่นเดียวกันก็คือต้อง apply ไปที่ทาง ILA เพื่อขอเป็น International Stat Officer นะครับซึ่งอันนี้ก็ NLI จะเป็นคนทำให้ ดีเหมือนกันครับในเรื่องการที่เจ้าหน้าที่คิดคะแนนเนี่ยเดี๋ยวตอนช่วงบ่าย นะครับเดี๋ยวคุณเจษฎารองประธานทางฝ่ายนี้ก็จะมาอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับเรื่องใบ score sheet การลงแต้มอะไรต่างๆพวกนี้ นะครับว่าช่องไหนเป็นช่องไหน ข้อสุดท้ายในการรักษาสถานภาพก็เช่นเดียวกันว่าจะต้องทำงานในปีนั้นนะครับจะต้องทำงานในระดับเลเวล3อย่างต่ำหนึ่งครั้ง นะครับเพื่อคงสถานภาพของ Stat Officer เรื่อง Stat Officer นี่ ทางเพื่อนบ้านใกล้เคียงของเราเนี่ยจะไม่มีระดับ ILA แต่เราไม่มี นะครับเพราะว่าความที่ว่าเขาไม่ค่อยได้จัดแมตช์รอบด้านเลยนะแต่ฟิลิปปินส์นี่มี แต่ว่าทางเขาเองเนี่ยเขาจะไม่มี Stat Officer ในระดับนี้มาเลสิงคโปร์เนี่ยจะไม่มี ก็สิงคโปร์มีนะครับ
ของสิงคโปร์แต่เขามี stat
เคิร์ฟแบบ
แต่เขามี stat
ใช่เขามี stat แต่ไม่ใช่อะไรนะ ต่อไปเป็นระดับ CRO ของ International นะครับ ข้อแรกเลย CRO ก็จะเข้มขึ้นแล้ว นะครับคือ จะต้องมีแต้มสะสมเนี่ยไม่ต่ำกว่า35 แต้มแต่35แต้มเนี่ยนะครับจะต้องเป็นเลเวล3ทั้งหมด เลเวล3ขึ้นไปทั้งหมด นะครับ และ ใน35แต้มนี้จะต้องมีคือเลเวล3ทั้งหมดเลยก็ไม่ได้จนครบ35แต้มต้องมีเลเวล4หรือเลเวล5อย่างน้อย1ครั้ง ด้วยเพราะการตัดสินระดับ 4 5 นี่เป็นตัววัดความเข้มของประสบการณ์ของกรรมการผู้ตัดสิน นะครับ ข้อถัดมาก็คือคุณสมบัติ กลางๆโดยรวมซึ่งมีในทุกตำแหน่งที่กล่าวมานะครับก็คือต้องเป็น Chief Press Officer ของ NLI และสมาชิก ผ่านการเป็นสมาชิกของ NLI นั้นมาอยู่ก็คือต้องไต่เต้ามานั่นแหละ นะครับ แล้วก็ ต้อง ทำงานในระดับเลเวล3 35 แต้มนี่ก็น่าจะซ้ำนะ
เพื่อปรับสภาพ
การปรับสภาพขึ้นมา ใช่ไหมครับ นี่ก็ถามที่ตอนเป๊กเป็นไอล่าเอใครแนะนำนะ จำไม่ได้แล้ว
Recommend เป็น
คำถาม must be recommend เนี่ย
โดย IROA
โดยดีโน่เองใช่ไหม
โดย Director
ตอนนั้นดีโน่เองหรือว่าไอล่า
ตอนที่ผมขึ้นRO เนี่ยก็จะต้องใช้ คนที่เป็น เหมือนกับ supervisor
เป็นไอล่า ชื่อไอล่า
เซ็นขึ้นให้2คนนะครับเพื่อนับคะแนน คือพอเราครบ15แต้ม ในเลเวล3เราจะต้องส่งไปที่ IROA พอส่งไปที่ IROA ปั๊บเขาก็จะ provision หรือไม่เขาจะถามก่อนเลยว่าคนนี้เหมาะสมไหม ถ้าคนนี้ไม่เหมาะสมมีคนบอกว่าคนนี้ไม่ดีเป็นกรรมการที่ไม่ดีเขาก็จะตัดทิ้ง
ส่งไปที่
นะครับแต่เขาบอกว่าโอเคเป็นกรรมการที่ดีเขาก็บอกว่าโอเคเขาก็จะส่งจดหมายกลับมาว่ารอ พิจารณา provision แล้วก็จะดูว่าคุณจะต้องมี6แต้ม6แต้มหมายถึงว่าหลังจากคุณรอแล้วเนี่ยคุณจะต้องทำเลเวล3อีก2หนเนี่ยพิสูจน์ให้เขาดูโดยที่ตอนนี้คนเซ็นน่ะ คือ IROA อาวุโสที่
เรียก supervisor
เป็น supervisor
IROA
พิจารณาว่าให้ผ่าน2คนแล้ว2ครั้งเนี่ยถึงจะส่งกลับไปอีกที พอส่งกลับไปนู้นเขาก็เตรียมตัวขึ้น IROA ก็ เขาก็จะถามกลับมาอีกยัน director ยันให้
ถึง president ของ IROA คือมิสเตอร์ดิโน่ที่มีรูปหน้าขึ้นคนนั้นนะที่จะเป็นคน
president
คือสองคนใน
แล้วก็ทราย
supervisor ไอล่านี่จะแนะนำไปที่ทางนู้น
แล้วทางนู้นก็อาจจะถามแล้วก็จะมี
เพราะฉะนั้นก็คือ
อย่างน้อยก็มี IROA ที่เป็น